การที่จะเดินทางมาอยู่กับสามีฝรั่งสิ่งที่คุณจะดอกได้คือภาษา ภาษามันเป็นตัวต่อยอดให้กับชีวิตคุณว่าคุณจะอยู่ได้หรือไม่ได้ มันเหมือนเป็นทุนอย่างหนึ่งในชีวิตคุณเลยในการที่คุณจะเดิน
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้กลับมาอยู่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึ่งกลับมาพักผ่อนอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเค วันนี้หนิงอยากจะมาเล่าเรื่องนะคะ แล้วก็มาแนะแนวเนาะมาแนะจะบอกว่าแนะนำก็จะถูกไหมแนะแนวมาแนะแนวมาให้แนวคิดแล้วกันเนาะสำหรับคนที่จะเดินสายฝอนะคะ ที่กำลังมีปัญหาก่อนที่จะหยิบยกเรื่องเรื่องนี้เข้ามาคุยนะคะหนิงได้ขออนุญาตเจ้าตัวแล้ว แล้วก็เจ้าตัวก็อนุญาตว่าแชร์ได้เลยค่ะพี่หนิง เพราะว่าอันนี้เผื่อจะได้เป็นแนวความคิดให้กับหลายๆคนที่จะตามมาอยู่นะคะ กับสามีชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งน้องคนนี้นะคะได้เดินทางมาอยู่กับสามีแล้ว 6 เดือน ก่อนหน้านั้นเคยคุยกันหนิงแล้วนะคะว่าเรื่องพี่หนิงหนูมาอยู่แล้วเนี่ยหนูไม่ได้ภาษาหนูจะทำยังไง และหนิงก็เคยบอกว่าก่อนจะมาอยู่ที่นี่นะคะ กรุณาเรียนภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยนะคะ ขอให้มันได้สื่อสารได้อะไรได้บ้างนะคะ น้องคนนี้เขาเดินทางมาอยู่กับสามีนะคะ ชาวอเมริกานะคะ แล้วก็น้องทิ้งครอบครัวก็คือพ่อแม่ที่แก่นะคะ แล้วก็มีลูกอีก2คนไว้ที่เมืองไทย ซึ่งก่อนที่จะมาอยู่ที่เนี่ยน้องได้ตกลงกับสามีแล้วว่าจะขอเงินสามีเนี่ยนะคะ ส่งให้ลูกนะคะ ที่อยู่เมืองไทยลูกกับพ่อแม่ให้อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะคะ ทุกเดือนนะคะ แต่ไม่ได้บอกจำนวนว่าเท่าไหร่ แต่ก็คือจะส่งให้พ่อแม่กับลูกต้องใช้จ่ายในเมืองไทยเนี่ยทุกเดือนนะคะ แต่พอมาอยู่กับสามีแล้วนะคะที่เนี่ยเดือน2เดือนแรกก็ส่ง พอเข้าเดือนที่3สิคะ มันเกิดโควิดค่ะ น้องบอกพอมันมีโควิดปุ๊บสามีตกงานค่ะ พอสามีตกงานทำยังไงล่ะทีเนี้ยมันเงินจะกินที่อยู่ที่เนี่ยก็ยังจะไม่พอนะคะ ก็เลยจะต้องบอกพ่อกับแม่ว่าค่ะน้องเนี่ยไม่มีตังค์นะคะ ที่จะส่งให้ เพราะว่าสามีไม่ได้ทำงานสามีก็ไม่มีเงินมากพอที่จะเอามาจุนเจือทั้งสองฝั่งเนาะก็เลยแค่ตัวเองกินอยู่ที่เมืองไทยกินอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็จะพอไม่พอยังไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยน้องบอกนะคะ ทีนี้พอเราคุยกันเสร็จนะคะ พ่อแม่ก็ไม่สบายใจ เพราะว่าก็ไม่มีเงินเมืองไทยก็โดนโควิดเหมือนกัน อเมริกาก็โดนโควิดเหมือนกัน แต่คนที่หาเงินคือสามีคนเดียวเนี่ยมันหาเงินไม่พอน้องบอก เสร็จแล้วก็เริ่มมีปากเสียงกัน เริ่มมีปากเสียงทะเลาะกัน เริ่มมีการทวง <laughs> เขาเรียกอะไรทวงบุญคุณทวงคำสัญญาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ น้องก็บอกว่าไหนเธอบอกว่าฉันมาอยู่กับเธอแล้วเธอจะดูแล support ครอบครัวฉันลูกเต้าฉันไงล่ะ ฉันอุตส่าห์มาอยู่กับเธอแล้วทำไมเธอทำให้ฉันเดือดร้อนโน่นนี่นั่นนะคะ น้องก็บอกว่านะคะ สามีก็เลยบอกว่าไหนล่ะ เธอมาอยู่เธอมาช่วยอะไรฉันล่ะ เธอมาช่วยอะไรฉันบ้าง ฉันเจ็บป่วยไข้ เธอก็จะดูแลฉันไม่ได้ ฉันตกงาน เธอก็ดูแลไม่ได้ เธอก็รู้อยู่ว่าฉันตกงาน จะกินยังไม่พอเลย เอาอย่างนี้ไหม ถ้าเธอคิดว่า เธอโอเค เธอดี เธอถูก เธอก็ออกไปหางานทำสามีก็บอกแบบนี้ น้องก็บอกว่า ฉันจะไปหางานได้ยังไงล่ะภาษาฉันก็ไม่ได้ อะไรฉันก็ไม่ได้ ฉันไม่รู้เรื่องเลย ฉันไปไหนก็ไม่เป็นโน่นนี่นั่นก็คือต่างคนต่างเอาเหตุผลของแต่ละคนมาโต้แย้งกันนะคะ เสร็จแล้วมันถึงจุดสุดท้ายของความอดทนอย่างที่บอกว่าตอนที่รักกันโปรโมชั่นเนี่ยนะคะ มันดีทุกอย่างมันพูดเป็นภาษาดอกไม้อยากได้อะไรได้อยากมีอะไรมีถูกไหมคะแต่เวลามันช่วงหมดโปรแล้วเวลาช่วงทุกข์เนี่ยแหละค่ะช่วงที่ทุกข์นี่แหละมันจะทำให้เห็นธาตุแท้ซึ่งกันและกันนะคะน้องก็เลยบอกว่าสุดท้ายนะคะ ต่างคนต่างทะเลาะกันไม่คุยกันแล้วสามี ผ่านไป1อาทิตย์สามีก็เลยบอกว่า ฉันคิดและไตร่ตรองแล้ว ฉันว่า เธอควรกลับประเทศเธอดีกว่า นั่นเชือกฟางสุดท้ายที่สามี หลุดออกมา น้องบอก สามีก็เลยบอกว่าจะไปจดทะเบียนหย่าฟ้องหย่าจะหย่านั่นแหละก็หย่ากับน้องนะคะซึ่งช่วงที่รอเนี่ย6 เดือนเนี่ยแค่ยื่นกรีนการ์ดไปยังไม่ได้กรีนการ์ดเลย สามีจะหย่าละ เขาก็ยกเลิกกรีนการ์ดโทรไปยกเลิกกรีนการ์ดนะคะว่าไม่ต่อแล้วแล้วก็ พาน้องไปเซ็นหย่าน้องบอกมันง่ายมากเหรอพี่หนิงก็เอ้ยมันก็ไม่ง่ายนี่ก็บอกว่าเอ้ยเหรอมันง่ายจริงเหรอเปล่าก็หนิงความรู้สึกของหนิงว่าคงจะยากอะเนาะแต่ทีนี้น้องบอกว่ามันไม่มีอะไรยากเลยค่ะ ก็เขาก็ไปบอกเหตุผลแล้วเราก็แบบเราก็ตกลงที่จะแบบว่าตกลงดีๆว่าเออฉันก็กลับประเทศฉันก็ได้ เพราะอยู่ไปก็ไม่มีความสุขอยู่ไปก็ไม่มีเงินทองฉันต้องห่วงลูกห่วงพ่อแม่ฉันกลับไปประเทศฉันเพื่อที่จะดูแลพ่อแม่แล้วก็ลูกตัวเองว่าสั้น <laughs> สามีคือคนตกลง ปรงใจแบบว่าเห็นดีงามไปทางพร้อมเดียวกันเขาก็ให้จะเขาก็ หย่าให้นะคะน้องก็เลยกลับประเทศ ซึ่งตัวหนิงมองว่าอันนี้หนิงมันคือเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะซึ่งหนิงก็เลยแนะนำว่าจริงหนิงก็บอกว่าไม่น่ากลับเลยเนาะควรจะคุยกันแล้วก็ไปหางานทำนะนี่คือความคิดหนิงนะว่า ใจหนิงอะเนาะคืออย่างคนร้านอาหารไทยถ้าคนไม่ได้ภาษาจริงเนี่ยร้านอาหารไทยในอเมริกาเนี่ยโคตรเยอะเลยค่ะคุณสามารถเข้าไปทำงานร้านอาหารไทยก่อนได้ถ้าคุณไม่ได้ภาษานะคะไปทำงานแบบมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วค่ะการทำงานมันเหนื่อยอยู่แล้วไม่มีอะไรที่แบบเหนื่อยขนาดเรานั่งหายใจทิ้งเฉยๆยังเหนื่อยเลย เพราะอะไรคะเพราะคนเราร่างกายเนาะมันก็ต้องมีเหนื่อยอยู่แล้วแต่น้องเนี่ย คือคิดไม่ลึกอ่ะคิดสั้นเกินไปนะคะน้องก็บอกว่าหนูคิดสั้นเกินไปพอหนูมาอยู่แล้วหนูมาคุยกับพี่แล้วหนูรู้เลยว่าหนูคิดสั้น มันเหมือนตัดไปตัวเองตัดอนาคตตัวเองไปเลยนะคะหนิงก็เลยบอกว่าเอางี้ไม่เป็นไรคิดน้องใหม่คิดใหม่แล้วก็เริ่มใหม่แล้วกันเนาะซึ่ง ตัดช่องน้อยจริงๆค่ะ แล้วตัดอนาคตตัวเองแบบว่าจุดปุ๊ด <laughs> จะบอกว่าไงจุดปุ๊ดจริงๆค่ะ จริงๆคนสามารถออกไปทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมัครตอนนี้คนที่เริ่มมาตอนนี้นะคะ อดทนอีกหน่อยนึงก็เขาเริ่มแบบว่าห้างต่างๆ ก็เริ่มรับสมัครงานแล้วนะคะ ก็คือน่าจะอดทนทำที่ร้านอาหารไทยไปก่อน แล้วก็ค่อยไปเรียนหนังสือ ถ้าไม่ได้ภาษาก็ไปเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็เรียนภาษา แล้วก็เข้าไปทำงานในพวกองค์กรที่เราสามารถทำได้นะคะ อันนี้คือใจเพราะว่าช่วงทำงานร้านอาหารไทยคือช่วงรอ green card ช่วงรออะไรเพื่อจะไปทำงานที่มันถูกต้องพอเรามี green card เราทำงานที่ถูกต้องได้ทำงานที่ดีได้นะคะ มันก็จะเป็นการเพิ่มเงินช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วงแรกก็ต้องบอกให้พ่อแม่อดทนหน่อยนะ ถ้าเป็นหนิงนะหนิงจะทำแบบนั้น ซึ่ง แต่น้องน้องไม่ทำน้องตัดช่องน้อยแต่พอตัวน้องตัดแบบ คือคิดไม่เป็นอะหนิงจะบอกแบบเนี้ยหนิงก็บอกว่าเออน้องก็คิดไม่เป็นเนาะคิดไม่เป็นอะอุตส่าห์มาแล้วนะคะอย่ากลับไปมือเปล่า ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะ แค่สองคนเนี่ยไม่คุยกันแล้วก็ไม่หาทางออกที่มันดี คุณหาทางออกแค่ช่วงสั้นๆฝรั่งเนี่ยก่อนที่เขาคิดอะไรเขาคิดอยู่แล้วค่ะเขาคิดเยอะอีกแต่คุณเราคนไทยเนี่ย ผู้หญิงไทยไม่ค่อยคิด ไม่ค่อยคิดมาก ไม่ค่อยคิดว่าควรจะแก้ไขอะไรยังไง พวกคุณแบบคิดสั้น นะคะก่อนที่คุณจะมาสิ่งแรกที่คุณมา คุณควรจะคิดว่าคุณจะมาทำอะไรนะคะไม่ใช่ว่ามาจะมาเกาะผัวอย่างเดียว คุณเห็นคนอื่นเขามีผัวรวยผัวดี มันไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงไทยทุกคนมาแล้วจะได้ผัวรวยผัวดี หรือว่าผัว support ตลอด มันไม่มีนะคะ บางคนก็มาแล้วก็ลำบาก บางคนมาแล้ว การออกไปทำงานมันไม่ได้หมายความว่ามันจะลำบากนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยการออกไปทำงานแล้วขายหน้าว่ะไม่ใช่นะคะ การออกไปทำงาน มันเป็นการสิ่งที่จะเพิ่มคุณค่าให้กับตัวคุณเนี่ยมีคุณค่าในสายตาสามีคุณหรือ สายตาคนอื่น เพราะคุณสามารถที่จะดูแลคุณได้ สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะ สามีก็ยอมรับในความเป็นตัวตนในความสามารถของคุณ การหาเงินเข้ามา support ถ้าเขาไม่เอากับเราก็ดีไป แต่ถ้าเขาเอากับเราเราก็ต้อง support เพราะมันเป็นครอบครัวไม่ใช่ว่ามาแล้วจะมานอนให้ผัวเลี้ยงอย่างเดียว มันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าคุณยิ่งคุณมีภาระอยู่เมืองไทย คุณควรจะทำงานดีที่สุด อันนี้สำหรับหนิงนอกจากว่าผัวคุณรวยจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องทำงาน อันนั้นโอเค คุณสามารถอยู่ได้โดยผัว support ตลอดเวลาได้ แต่ถ้าผัวตกงานอย่างที่น้องคนนี้เป็นเนี่ย คุณต้องคิดหาทางจะโอเค ฉันจะช่วยเธอฉันออกไปทำงานนี่ออกไปทำงานตรงนี้ คือแก้ปัญหาช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วชีวิตคู่คุณจะยั่งยืนนะคะอันนี้คือหนิงอยากจะแนะนำคิดก่อนที่จะเดินทางมาว่าจะทำอะไรนะคะ ภาษาคุณต้องเรียนรู้ไว้ เพื่อจะทำให้ตัวคุณเนี่ยได้มาต่อทุนต่อยอดที่นี่นะคะ ไปแล้วฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วย บ๊ายบายค่ะ